สบายดีมื้อนี้มาอยู่กับช่อง M เนาะ M T J P เนาะ มื้อนี้น้องจะมาทำรีวิวคลิปเนาะที่น้องจะไปอาบน้ำเนาะ ไปดูกันเลยน้ำที่น้ำบ่อ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ให้เบิ่งว่าวิถีชีวิตน้ำใสของบ้าน บ้านมักเอ็มมันจะเป็นได นี่ก่อน เออนี่จะเป็นเส้นทางที่ น้องจะไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวน้องจะ รีวิวน้ำอาบกับน้ำกินเนาะ เออ นี่ก็เป็นเส้นทางที่ไปอาบน้ำนะ เนี่ยจะเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆเออ หมู่บ้านเล็กๆไม่มีคนเนาะหลังคามีแต่ประมาณ ประมาณหกสิบหลังคาเนี่ยมั้ง เออนี่ก็เป็น บ้านเป็นบ้าน เพราะเราจะอยู่บนภูเขาเนาะ เนี่ยเนี่ยจะเป็นบ้านคนอยู่เนี่ย เป็นบ้านคนอยู่นะ เนี่ยคนอยู่เลย บ่เจริญเลยโอ้ยเป็นตาสงสารเนาะ เนี่ยก็เป็นบ้านคนอยู่อยู่ เนี่ยเออ ถ้าเขามีมอไซค์อยู่เขาจะขี่ไปอาบนะแต่ น้องบ่มีมอเตอร์ไซค์เนาะน้องจะไปย่างไป อาบน้ำเนาะ เออ เดี๋ยวน้องจะรีวิวน้ำบ่อ น้ำสร้างมันจะเป็นน้ำกินและกับน้ำอาบเนาะมันจะมีสองบ่อ เนี่ยเขตนี้มันจะเป็น เป็นทุ่งนาทุ่งนาเนาะเพียงดีโอ้สวยแต่ เป็นของคนอื่นเนาะ โอ้รีวิวสวยดีงาม งามงามทุกคน เออนี่ก็จะเป็นเส้นทาง ที่น้องจะไปอาบน้ำเนาะ เนี่ยเป็นเส้นทาง เนี่ยเป็นเส้นทางป่านะ ถ้าไปตอนมันประมาณเจ็ดโมงหรือ หกโมงก็เป็นตะกัวนะ เนี่ยเขาแบกน้ำนะเขาตักน้ำแต่ไกลๆนะมากินเนี่ย จะเป็นน้ำกินเขาตัก เออ เขาตักน้ำกิน
Pemung ka ong hi waktu tiap hi.
เนี่ย เนี่ยเขาจะแบกแบบเนี้ย แบกแบบเนี้ยกินไปแดกเออไปกิน ไม่ใช่ไปแดก <laughs> เนี่ยจะเป็นเส้นทางที่จะไปอาบน้ำ ประมาณ สองเมตรหรือว่าห้าเมตรนี่จะถึงแล้วอยู่น้ำบ่อ น้ำสร้าง เราจะไปเร็วหน่อยนึงนะเพราะว่า ตะเวนจะตกดินแล้ว เนี่ยจะเป็นเส้นทางมันจะเป็นป่าแบบนี้เนี่ย ลำบากโอ้ยลำบากเนาะ อุกใจ แต่ก็บอกเป็นอย่างเนาะที่ได้เกิดเป็น เป็นคนเนาะเราต้องสู้ส้นให้มันผ่าน แต่นี้เอาเป็นเส้นทางที่ไปอาบน้ำ จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยเป็นประมาณนี้ เออ ก็เมื่อยนะ ถ้าท่านผู้ชมถามว่าเมื่อยเราก็ตอบว่าเหนื่อยมาก ถ้าเราไม่ไปเราก็ ไม่ได้อาบน้ำไง นู่นมีคนอาบน้ำเยอะ หลายคนเนาะ โอ้ เออ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เนาะ ให้เขา บอกชื่อนะ เนี่ยจะเป็นหนองป่าหนองป่าบ่มีน้ำหนองป่า จะเป็นหนองป่าเนาะน้ำมัน บ่มีแล้วมันจะเป็นเดือนห้าไม่มีน้ำประมาณเดือนเจ็ดเดือน แปดนี่น้ำมันจะขึ้นอยู่ เออคนอาบ เขาจ้องมองกล้องหมดแล้วเออ เออนี่จะเป็นหมู่บ้านน้องเนาะหมู่บ้านน้องเขาจะมาอาบน้ำอยู่เนี่ย นี่จะเป็นน้ำอาบเด้อ ไอโป้สบายดีกล้องเลยสบายดีกล้องเลย
แม่นแล้ว สบายดี
เออ นี่ชื่อโป้เนาะเออชื่อ เนี่ยก็เป็นเมียมันโอ้เป็นเมียมันเนาะ เออน้ำอาบจะเป็นประมาณนี้เหรอโอ้ยอ้วยตายเถอะโอ้
ไรกันเลย ลงคลิป
คนอาบโป
มันอยากตลาดลงคลิปเป็นเป็ด
เนี่ยน้ำอาบอ่ะ สถานที่ที่จะอาบมันก็เป็นประมาณนี้แหละ
อย่าพูดอะไรอันหนักแน่เลย
เออ ยานนะเป็นตายานนะดูสับตกน้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งน้ำอาบเออน้ำกินเนาะ เนี่ยทางน้ำกินจะเป็นประมาณเนี้ย ที่กินทุกวันแหละ เนี่ยมีบ่าวรอสักเครื่องด้วยเออ เนี่ย เดี๋ยวน้องอาบน้ำเสร็จแล้วน้องจะเฮ็ดคลิปเนาะสบายดีนี่จะเป็นน้ำกินเนาะน้ำกินทุกวันที่เขาตักเมื่อกี้เนี่ยเขามาตักเออเขาจะเป็นแบบนี้เป็นรายละเอียดเพราะเขาเมื่อกี้เนี่ยเข้าไปไปเฮ็ดใหม่เนาะน้องบ่ได้ไปเนาะน้องนอนเนาะเนี่ยจะเป็นน้ำกินอยู่น้ำกินจะประประมาณนี้เดี๋ยวน้องจะตักลองกินเบิ่งเราจะตักขึ้นมาเป็นเรียบร้อยเนาะเออจะกินเลยจะเป็นน้ำกินเด้อบ่ได้บ่ได้กินน้ำซื้อเนาะบ้านไทยบ้านน้องนี่จะกินน้ำสร้างในน้ำบ่อเนาะมันจะไม่ค่อยมีเงินซื้อเนาะมันเป็นอยู่ที่แบบเนี้ยบ่มีน้ำขายหรอกเราตักขึ้นมาเรากินแล้วเด้อน้ำกินเนี่ยแซ่บนะเพราะมันเป็นน้ำธรรมชาติเนาะที่เราขุดจากดินเนาะมันเป็นน้ำธรรมชาติที่เราขุดจากดินมันจะเป็นรสชาติแบบอยากเข้มจะแบบเหมือนเกลือมันก็ไม่บ่แม่นบ่แม่นบ่เหมือนเกลือเนาะมันจะเป็นรสรสชาติพอดีเป็นธรรมชาติเนาะมันก็พอดีกินอยู่กินน้ำเรียบร้อยเดี๋ยวน้องจะอาบเดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปอาบเด้อโอ้ยกลัวบ่บ่แก้ผ้าสบายดีมื้อนี้มาอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออน้องจะกลับบ้านแล้วเออใส่ชุดเก่าเนาะเพราะชุดใหม่น้องบ่ค่อยมีเนาะกลับบ้านเลยเออก็กลับเส้นทางเก่ามื้อเนี่ยเออเมื่อกี้แหละเออกลับบ้านเลยก็จะมีคุมีคุแล้วใส่ซาสบู่เนาะเดี๋ยวก็กลับแล้วกลับกลับบ้านเส้นทางเก่าเมื่อกี้แหละเส้นทางเก่าเมื่อกี้แหละเออคลิปนี้อาจจะจบเพียงส่ำนี้ก่อนนะเพราะว่าน้องอาบน้ำเสร็จแล้วช่วยฝากกดไลค์กดติดตามน้องหน่อยเด้อช่องช่องน้องชื่อ M เนาะ M T T J P T J P เออฝากกดติดตามหน่อยเด้อคลิปนี้อาจจะจบเพียงส่ำนี้ก่อนไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไป